ผมบอกคนดูหมดแล้วแต่คนดูไม่เชื่อกันก็ไม่เป็นไรครับ มีอวยพงอวยพรให้เด็กคนเด็กๆน้องๆหนูๆไหมเนี่ยเด็กๆน้องๆหนูๆอุตส่าห์มาเนี่ย มีอวยพรให้น้องไหมนี่เนาะเพื่อน
ว่า
อวยพรให้น้องเด็กๆน้องๆหนูๆบ้างไหม
ก็อวยพรไปแล้ว
อวยพรว่า
อวยพรในคลิปของกูไปแล้ว แต่เพื่อนอ่ะเพื่อนทำไมต้องเพื่อนถามคนนู้นคนนี้อวยพรมึงอย่าเต็มใจอวยพรให้คนคนดูหรือเปล่า
โอ้ ไม่กูอวยพรไปแล้วแต่เมื่อคืน
เออก็แค่นั้นเองเออก็เพื่อนจี้คิงก่อนคิงก็แค่จี้เพื่อนกลับถูกไหมอ่ะ
เอ อ
มันรู้เหลี่ยมรู้ทันกันน่ะเพื่อน
เออคนดูผมถามหน่อยครับไอ้ ขับจากโคราชไปพัทยาช่วงปีใหม่เนี่ยรถติดไหมครับหรือไม่ติด ถ้าติดผมจะได้แบบ ออกเร็วๆไงออกเร็วๆอ่ะ พรุ่งนี้จะได้ออกเลยแต่ว่าถ้าไม่ติด จะได้ออกช้าๆหน่อย ติดไม่ติดอ่ะเพื่อน
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ามันขากลับกรุงเทพมันติดหรือเปล่า
อ้าวติดเหรอ สรุปติดหรือไม่ติดเนี่ย กูงงเนี่ย สรุปติดหรือไม่ติด
ติดไม่ติดไม่รู้อ่ะแต่ว่าวันเนี้ยมีหมอเอ้ยมีมีมีคนไข้กำลังเข้ามาหาหมอหมอหาหมอเจอยู่
อ๋อน่าจะเป็นอ่า
คนไข้
คนไข้คนนี้น่าจะมาจากสุราษฎร์ปะ
เป็นโรคจมูก ใช่ใช่เป็นคนไข้
โอ้โหว่าเลย
เห็นว่ามีปัญหาทางด้านโพรงจมูกเขาก็เลยมาให้หมอฮากับหมอเจอ่ะ
มาไกลโอ้ยอย่างไงเขาไม่มีความสุขเดี๋ยวเขามาเที่ยวอ่ะ
รักษาอยู่เออ ไม่รู้ว่าเขาเขาบอกว่าเขาเป็นเขามาเขามาเขาไม่ได้มาเที่ยวเขามาหาหมอ
อ๋อ
เขาเขาเขาแจ้งรายละเอียดหมอไปว่าเออ จมูกมัน มันเจ็บอะไรแบบเนี้ยหมอเขาก็ให้แนะนำลงมาต้องตรวจเช็ค แล้วแล้วคนไข้จากโคราชมีอาการอะไรไหมครับเดี๋ยวผมจะได้แจ้งหมอไว้ มีอาการเจ็บ เออหรือว่าอยู่ไม่สุขอะไรแบบนี้ไหมคนไข้
อ๋อ เอายามาไว้เองแล้วครับ เอายามาไว้เองแล้วครับสองถุง
โอ้ โหมียาไว้เองเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่สองถุง
โอ้อย่างนี้ก็ โอ้โหอันนี้ยารับจากหมอไหนอ่ะ
อ่าตอนนั้นน่าจะรับจากหมอเจครับหมอเจ หมอเจกับหมอกร
อ๋อโอเค
เขาเข้าเวรไง คือเลยเก็บมาไว้สองถุง
หมอฮะชอบชอบเล่นชอบเล่นเล่นไอ้นี่เองเนาะไม่ได้ป่วยนะหมอฮะ
อืม
แต่ไม่ชอบไม่ค่อยจ่ายยาครบเนาะ
หมอฮักเขามีลูกแล้วหมอฮักเขามีลูกแล้วเขาก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
จ่ายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนไว้สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ คนไข้มีมาจากสุราษฎร์ จากเดี๋ยวมีจะมาจากโคราชอีกมีคนไข้จากไหนไหมวะเนี่ยหมดแล้วมั้งน่าจะป่วยแค่สองคน
มีเรื่องใหญ่อีกแล้วนี่เจ้าตัวกำลังมา ต้องให้รุ่นใหญ่อย่าง KINGSOYER ลงไปพูดซะหน่อย
อะไรอีก
เช็ดหน่อยครับ สองจี ไอ้เหี้ย แก้เอาโอ้ไม่ไม่ไม่เอาแล้วครับเล่นโกงอะไรอย่างเงี้ยผม
หลอนดิโดนกูทีเดียวหลอนดิไอ้เหี้ย โดนกูทีเดียวแหยงดิ
กูไม่กูไม่ได้กลัวมึงเลยนะเพื่อนมึงเล่นตัวโกงคนดูเขารู้แต่เขาเข้า
ใช่เหรอ ฮะ
บางคนเขาช่วยเข้าข้างมึงจริงๆมึงเบะมึงไม่
ไม่ใช่ มึงงั้นงั้นไม่งั้นงั้นมึงก็สั่นดิ
มึงเห็นมึงไม่มึงมึงมึงลงคลิปมึงไม่เห็นเลยเหรอว่าคนคอมเมนต์ว่ามึงขนาดไหนอะ
เอาดิ เอา ไม่ ใช่เหรอมึงไม่ได้สั่นนะตอนแรก
เออ
เอางี้เนี่ยมึงกล้าสั่นปะเราไปเล่นเนี่ยกล้าปะหรือไม่กล้า ถ้าไม่กล้าเงียบปากรูดซิป รูดซิป เงียบปากรูดซิป รูดไว้ เดี๋ยวก็ลบเกมเหมือนฟีฟ่าอีกไอ้เหี้ย
แต่ฟีฟ่าผมว่าผมมีทางชนะอยู่เม็ดละพันสองพันได้อยู่
จะเอาไหมล่ะจะเอาก็เอามาเดี๋ยวกูเล่นรหัสแบบ
มันเพราะเพราะหนึ่งฟีฟ่ามันเลือกมันเลือกไอ้นี่ไม่ได้เลือกตัวไม่ได้
ไม่ ไม่ ไม่ต้องมันมีรหัสเท่ากันอยู่ ของมันมีรหัสของกูสี่แสนล้านของเขือสามแสนเก้าหมื่นล้านเป๊ะเท่ากันเป๊ะ
เดี๋ยวกูรหัสไอบอลก็ได้
ได้เอาดิเอาดิเอาดิอันนั้นก็ได้ ถ้ามึงอยากต้องการแบบตัวเท่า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 กันมาดิเว้ยมึงเลือกเลยจะเล่นรหัสโน้ตไอ้รหัสกูหรือรหัสเขือเท่ากันหมดเลย เดี๋ยวมึงเลือกก่อนเลยหรือจะสลับเรื่อยๆก็ได้
ไอ้ตาถ้ามาพัทยาชวนไอ้โล้นมาคลับแพนด้าดิกูอยากเจอมึงและก็ปลดแบนกูด้วย
ไอ้ตาท่ามาพัทยาชวนไอ้ล้นมาขับแพนด้าดิ กูอยากเจอเดี๋ยวกูเลี้ยงอะไรเนี่ย พี่คิงโดนไอ้เขือตบสามเม็ด
เขา เขาไม่โกงหรอกแต่มึงเล่นอ่อนทุกรอบที่เจอกลัวก็บอกคิงไปโอ้ มัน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 แน่นอนอยู่แล้วครับงั้นมันก็ไม่ลบเกมหรอก ฟีฟ่ามันโดนผมแบบจนจนหลอนนะโดนจนหลอนนะโดนจนเบลอร์อะ stream แบบไม่มีความสุขอะนั่งงอมอะ ถ้ามึงอยากงอมอีก ทักหานะเฉลิมพลทับทิมเทศ
อืม ครับเพื่อน เพิ่ง stream เหรอครับใช่ครับใช่ครับ พอดีพาน้องในบ้านไปหาหมอ
วันนี้ผมว่าพี่มามึงไหวพี่มาดีโอ้มันกลัวจนหลอนแล้วมันไม่ฟังคนดูแล้ว
มีรหัส เก้าจุดห้าหก ล้านล้านล้านเอาไหมจะทักเฟซไป เจ เอ เอ็กซ์
ชีวิต โอ้มีแต่คนบอกว่ามึงอ่ะ มาได้แต่มึงไม่รักคนดูไงมึงมันไม่กล้าไงไอ้ขี้เปียก มึงมันไม่กล้า
ผมไม่อยากง้อม วันนี้อยากอารมณ์ดีอยากนั่ง
ก็แสดงว่าก็แสดงว่ารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ไหวก็แค่นั้นเองกูก็ถึงบอกว่าต้องรูดซิป แบบรูดซิปปากอะ แบบห้ามพูดอะ
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอรหัสคนนี้ก่อน
ไปเอารหัสใครก็มาเถอะแต่ถ้ามึงจะเล่นกูแนะนำให้มึงเข้ารหัสกูไปโหลดก่อน
ไม่ครับไม่อยากยืมรหัสใครครับอยากยืมรหัสแค่ของของคนดู
เอาสิเอาสิเอาสิ
แป๊บนึงนะ โอ้ยเฮียโฮปมันโทรไปไม่รับไว้สัตว์ แม่งอ่านแชทกูนะ แม่ออนยี่สิบสี่
มันมีรหัสเหรอ
เอเลนมาเทสสามด่วนเลย
ครับ ได้ได้พี่ได้ได้
พี่มาลีหมายถึงหยิบมือถือมาโอนเงินไหวพ่อมึงอะ ไหวไหวพี่แพ้แต่แค่อายคิดหน้ามาตลอดอย่าหวั่นโอ้ผมไม่อยากเอามันผมไม่อยากกันนี้เว้ยผมอาจมีชนะได้อันเนี้ยอันนี้ยอมรับอาจจะมีชนะบ้าง ถ้าผมชนะชนะชนะเกมเดียวปุ๊บผมออกเลยก็
ก็ต้องชนะได้ดี มันก็ต้องมีชนะดีเพราะกูอ่อนให้มึงกูอยากให้มึงเล่นกับกูยาวๆเห็นปะถ้ากูชนะมึงก็เป็นอย่างเงี้ย
นะ อ่าไม่ ไม่
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยจะไม่มีไม่มีคนเล่นกับกูเว้ย เก่งเกินไปก็ผิด
User joined your channel.
ไม่มึงฟัง อันเนี้ยกูก็อ่อยให้มึงกูก็อยากเล่นกับมึงแบบสนุกสนุก
เอาสิ ก็ก็ก็เข้ามาถ้ามึงกล้าก็เข้ามา ไอ้ไอ้ไอ้ขี้กาก เข้ามา
ว่าไงพี่ต๊อดผมมาละ
ตามมานี่ให้หน่อยดิโฮปอะ
ได้โอเคพี่
กูโทรไปแล้วตามไปแล้วมันอ่านนะมันอ่านแชทกูนะ อ่านกูกูทักไปตอน เออเล่นมาคนเดียวก็ได้ไม่ต้องให้โฮปก็ได้ถ้ามันไม่รับอะ
มีอะไรพี่ต๊อดพี่ชาย
ไม่มึงบอกกูว่าไงนะตอนตอนตอนที่เล่นอะ ดูดูเฟซดิ ไอเลนดูเฟซ
ได้พี่ได้ได้
User left your channel.
อ๋อคิงไปไหนอะอ่ะคิงไปแล้วช่างมัน คิงไปแล้วช่างมันอ่ะเล่น
ว่าไงพี่
มึงมีอะไรจะบอกไหม กูว่าคนดูเขาน่าจะเข้าใจ
เรื่องไหนพี่
เรื่องที่มึงบอกคุยกับกูตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้คิงไม่อยู่นะมีมึงกับพี่อยู่ในห้องสองคนคือกูจะบอกอย่างนี้ว่าคนดูคนน่าจะรู้และจะเข้าใจ
User joined your channel.
โอเคพี่ชาย
ตังกูนะมังโตยานะมังโตยานะมังโกยานะมังโกเย
แต่ตามไปพบมาก่อนได้ปะ
ได้เดี๋ยวลาไปพบกัน
ไม่เอากินน้ำไม่กินน้ำอย่างอื่นนะเพื่อนกินแต่เบียร์กับเหล้าเนาะวันนั้นเนาะ กินเหล้าดีกว่าเนาะ
ได้
กินไหมเนี่ยหรือไม่กินเดี๋ยวก็แอบไปนอนอี้ก
ได
โอ๊ยอยู่ได้ตีสองเพื่อนไม่ไหวแล้ว
ไม่วันนั้นวันเกิดกูมันไม่ไหวจริงๆ
ก็
ไม่ดิวันเกิดกูอยู่กับมึงยันเช้า
ไม่ใช่ก็อันนั้นเนี่ยโอเคแต่หมายถึงวันอื่นอะ ผิดหวังจัดไม่กล้าเฉยไม่กล้าพ่อมึงนะมึงเป็นเฮียอะไรของมึงเนี่ย โอ้จะให้แต่กูเสียตังค์ไว้ให้กูยิ่งเจ็บสิวอยู่ เพิ่งไปหาหมอสิวมาอยู่
แล้วไม่แล้วมึงไม่คิดว่ามึงจะชนะกูได้เลยเหรอ หรือว่ามันไม่มีทางเลย
อะไรเพื่อนมันชนะได้กูไม่อยากหงุดหงิดเมื่อกี้กูก็อารมณ์ดีกูอยากแบบเออเล่นชิวๆอยากอารมณ์ด
อ๋อ โอเค
ี
โอเคเพื่อน
เออกูก็มีโอกาสชนะได้แต่ถ้ากูแพ้มาอะไรอย่างเงี้ยกูจะหงุดหงิด
ก็แสดงว่ายังไม่อยากงอมใช่ปะ
อะไร
บอกว่าแสดงว่ายังไม่อยากงอมไง
เหี้ยอะไรกันไม่อยากงอมมันไม่เกี่ยวหรอกเพื่อน
ปอดเหรอวะโอ้ เป็นกูนะถ้ากู stream อยู่แล้วมีคน
ไหนคนไหนพี่มาบอลเหรอคนไหน
เอาดูดินั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นะกูจะแบนตอนนี้เลย
เมซุตโอซิลอะเมซุตโอซิลอะ เอาง่ายถ้ากู stream อยู่แล้วมีคนมาพิมพ์อย่างงี้กูนะกูไม่ยอมหรอกจะเป็นใครกูก็จะสู้
นี่เหี้ย
คนดูครับเพื่อนเพื่อนผมมาหลอนเสียงอะไรรู้ป่ะมันหลอนเสียงป้องป้องป้อง
<laughs>
มันหลอนเสียง ป้องป้องป้อง มึงหลอนเสียงนี้กูใช่ไหมล่ะ มึงหลอนเสียงนี้กูใช่ไหมล่ะ
ไม่มึงผิดหวังอะไรเนี่ยไอเลมาบาบาเนี่ยเลมาบาโบบาบาบาอะไรเนี่ยมึงมึงมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะน้อง มึงมึงเป็นอะไรนี่มึงผิดหวังอะไร ฮะ ลุยกะลี่ เย็ดแม่ ก็บอกถ้าเล่นแบบพี่อารมณ์เสียพี่ก็ยังพูดอยู่ว่าว่าพี่อาจจะอารมณ์เสียเราไม่ฟังหรอ เออผิดหวังแล้วแต่พ่อมึงเถอะกูก็ผิดหวังในตัวมึงเหมือนกัน
ก็ผิดหวังในตัวกูหรือเปล่าก็ไม่ได้ผิดหวังในตัวมึงก็ผิดหวังในตัวกูที่กูไปตบมึงบ่อยๆไง
กูไม่กลัวหรอกเพื่อน
อันนี้แล้วมึงเรียกไอเลนไก่โฮปมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูยังงงอยู่เนี่ย
เออ พี่ตอด
ไม่มึงต้องพูดไอ้ตรงนั้นน่ะคนดูเขาจะได้รู้
พูดอะไรพี่ผมไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย
มึงจำได้ป่ะที่มึงบอกกูตอนเช้าอ่ะ
จำได้แต่ว่าผมไม่อยากพูดพี่ตอด
ทำไม อ่ะมันมันมันไม่พูดอย่างนั้นมันก็ทำอยู่อย่างนั้นนะ
User left your channel.
เพราะว่ามันจะไปลำกันเอง
อืมนั่นไง
มันต้องพูดเพราะว่าเด็กเด็กเห็นเด็กจะได้ นี่ให้เหมือนเหมือนที่ชนรถไง
อ่าโอเคนะ
พอกูพูดไปแล้วถ้ากูไม่อยู่ อ่ะถ้ากูพูดไปกูไม่อยู่กูหลับ มันก็มีคนแหลมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะคนดูเรารู้ ในกลุ่มรู้ มันก็ไม่กล้าทำแล้ว
แต่พี่ให้ผมเป็นคนพูดใช่ไหม
ใช่พูดเลยพูดได้เลย
กูซวย
มึงจะสวยเรื่องอะไร
ไม่โอเคโอเคได้นะผมพูดเองก็ได้พี่ตอด ครับคนดูไอ้ นี่ไงเวลาแบบใช้คำพูดอะ ถ้าคนดูเห็นคนในแก๊งอะ
แก๊งเราอ่ะเออ
อ่าไปแบบไปพูดแบบเปรียบเปรยแบบผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยว่าแบบ พาใครมาเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้แบบงูพิษอะไรแบบเนี้ย ขอแบบเต็มระบบเลยนะกับคนที่พูดแบบนั้นกับผู้หญิงอะหมายถึงคนในแก๊งเรานะ
อืมแบบมันจะบอกว่าประมาณแบบว่าไม่รู้จักกันแต่ไปพูดอย่างนั้นอะความรู้สึกผู้หญิงใช่ไหมที่มึงพามาถูกป่ะ
User joined your channel.
ใช่แล้วก็แบบพูดแรงๆกับผู้หญิงอะ
ไอ้โฮปอะฉุนจัดเลยตอนเช้าอะมันก็บอกว่าผมก็ไม่ไม่โอเคบางทีมันแบบเดินหนีแบบโกรธเพื่อนเลยอะ
ตะอย่าเพิ่งนะกูกูก็นึกว่าเรื่องอะไรที่จริงเรื่องนี้มึงควรพูดไอ้ยควรพูดเองนะ มึงเป็นหัวแก๊งอะมันจะเชื่อมึงมากกว่า
ไม่กูพูดไปแล้วกูพูดตั้งเรื่องชนรถ เรื่องคำพูดอะไรการวางตัวเงี้ยกูพูดไปแล้วนะ วางตัวหน่อยนะน้อง มันไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ พอกูไม่อยู่อ่ะตอนแรกกูอยู่ไม่ทำพอกูไม่อยู่กูไปหลับไปนอนอ่ะ เข้าใจไหม มันก็ต้องมีอยู่แล้วอ่ะเพราะมันชอบตื่นมาเล่นเที่ยงเล่นบ่าย
แล้วทำไมมีแต่คนมีแต่คนเม้นต์เนี่ยกูเอาเสื้อเขียวก่อนเลยเอาไอ้ตาก่อนเลยเนี่ย นี่หัวแก๊งตัวดีดูมันเม้นกันดิอี
ไม่มันไม่เหมือนกันอ่ะผมเล่นผมก็รู้ถูกไหม แต่ที่ไอ้ไอ้โฮปจะสื่อคืออะไร ไอ้ไอ้โฮปจะสื่อกับไอ้เรนจะสื่อก็คือ เด็กเด็กเด็กในแก๊งเราอะชอบไปถาม ถูกไหมเวลามึงอุ้มหญิงมามันแซวมึงยังไงนะ แซวกับไอ้โฮปอะ
เออมันพูดได้เหรอพี่ตอน
พูดได้พูดเลย
ของไอ้ของผมของไอ้โฮปอะมันแรงผมพูดพูดของไอ้โฮปแล้วกันนะผมพูดของโฮปว่า มึงพางูตัวไหนมาเนี่ยเนี่ยคำนี้มันแรงเกินไปเว้ยคือ ไม่รู้เดแต่ว่าให้ผมเป็นคนพูดนี่ผมก็เจ็บอยู่เหมือนกัน
พางูตัวไหนมา
ไม่มึงต้องบอกกับกับทุกคนด้วยนะรวมรวมถึงตัวหัวหัวด้วยนะไม่ว่าจะเป็นไอเฟรมหรืออะไรอะ
ไม่มันมามันมามาได้แต่ว่าเราก็ไม่แค่แบบไม่ต้องไปพูดไงก็ให้เขาคุยกันอ่ะอันนี้จู่ๆแบบมันเดินมาแล้วก็มันก็มาพูดเลยใช่ไหมถ้าพวกมึงเข้าแลนอ่ะ
ใช่ใช่ของผมผมอะไม่ได้คิดอะไรแต่บางทีไอ้โฮปมันหัวร้อนเนี่ยพี่โดนมันมันก็เซ็ง
แต่ แต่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 กูว่ามานั่งพูดอย่างนี้ไม่ดีต้องต้องไปพูดกับต้องพูดอย่างเงี้ยดีแล้วแต่ว่าต้องพูดกับให้ทุกคนได้ยินด้วยอย่างเงี้ย
เออกูแล้วว่าอยู่มันมัน เออคนไม่กูเข้าไปในเมืองวันนี้ ไอเลนบอกว่าพี่ วันนี้แก๊งเราเขาพักกันนั้นเนี่ยมีอยู่กับสามคนเนี่ยพี่
แต่ถ้าจะเรียกจริงๆกูมองว่าก็มาสามสิบบวกได้
อืมให้เขาไปเถอะไปพักก่อนแบบเอาง่ายถ้าคนดูมันรู้อ่ะอย่างน้อยอ่ะมันไปดูช่องน้องๆอ่ะมันจะได้รู้ อืม คือตอนเนี้ยในในเนี่ยตอนเนี้ยพวกแบบว่าพวกผู้หญิงอ่ะหรือใครประชาชนอ่ะชอบมายืนหน้าแลนเราหมดแล้วไอ้เพื่อน ไอ้หน้าแลนคือจะพูดยังไงอะไอ้ยืนหน้าเล่นเล่นคุยหน้าแลนปกติอ่ะ
ก็ถึงบอกว่ามึงพูดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรหรอก
อืม
ได้รับรู้กันบางส่วนมึงต้องไปคุยกับน้องเลย
อ่ะแล้วถ้ากูแล้วแล้วแล้วกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปพูดนะแล้วแล้วแล้วกูหลับแล้วกูไม่อยู่แล้วมันมีแบบอีหลอกเดิมอีกอ่ะ
ไม่แต่มันก็มันก็ยังดีที่ได้พูดไปแล้วไง
ไม่เข้าใจถ้ามันยังมีแบบเดิมอ่ะ อ่ะอย่างชนรถอ่ะกูพูดไปแล้วไหมกูพูดไปแล้ว ก็ยังมีอยู่แต่ไม่ใช่ว่าวนะ ไม่ใช่ว่าว คนในแก๊งกันเองอ่ะ
บอกมัน
ไอ้ว่าวไอ้นั้นนะกูไม่ได้
มึงพูดไปแล้วจริงจริงชัวร์เหรอมึงพูดชัวร์เหรอ
โอ้โห
มึงพูดแบบทุกคนอยู่พร้อมกันแล้วด่ามันชัวร์เหรอ
จะจะให้กูยังไงอ่ะจะ
หรือว่าเรียกคุยหรือว่าพูดในในใน stream กูถึงบอกว่า มันมันไม่มีทางรับรู้ได้เลยนะแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ไม่ไปพูดแม่งไปเลยอ่ะ
กูจะให้กูแบบไม่รักษาน้ำใจพูดแบบไม่รักษาน้ำใจเลยใช่ไหม แบบ จะให้รักษาน้ำใจหรือไม่รักษาน้ำใจอ่ะ ต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
แล้วการพูดอย่างนี้กูว่ามันก็มันก็มีมี มันก็มันก็เหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลย แต่แค่ไปพูดให้แม่งได้รับรู้ไปด้วยอ่ะให้แม่งได้จำไว้ด้วยอ่ะถูกปะ
อืม
พูดแม่งไปเลยหรือหาใครพูดสักคนก็ได้เว้ยด่าแม่งไปเลย
โอเคเพื่อนเข้าเมืองละ
เรียกมึงเรียกมันมาไหมล่ะ
เออเออเออละละมันไม่มีใครอยู่แล้วมันไม่มีใครอยู่แล้ว